วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านสมาชิกวุฒิสภาที่จะมาพูดคุยในประเด็นนี้ค่ะท่านคำนูนสิทธิสมานอยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะโอ้โหก่อนจะไปถึงพรบฉบับนี้ขออนุญาตถามกลับไปสักนิดหนึ่งได้ไหมคะว่าสภาพปัจจุบันและปัญหาที่กยศตอนนี้เขากำลังเจออยู่เนี่ยค่ะมันเป็นยังไงคะ
ที่เจออยู่ก็คือ มียอดหนี้ค้างชำระเฉพาะเงินต้นเนี่ยนะครับคิดเฉพาะเงินต้นเนี่ยก็ประมาณ 100,000 ล้านบาท
ค้างชำระนะคะ
ครับ
100,000 ล้านบาท
จากลูกหนี้ประมาณ 23,000 ราย
23,000 ราย 100,000 ล้านบาทโอ้โห
คิดเป็นประมาณ 44%
เกือบครึ่งหนึ่ง
นะครับแล้วก็
ค่ะ
เฉพาะจำนวนคดีที่เป็นคดีที่ กรรมการกยศเขาต้องฟ้องร้องเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ เป็น ถือว่าเป็นอันดับที่4ของจำนวนคดีผู้บริโภค5อันดับแรก
โอ้โห
คือเอาง่ายๆก็คือ คดีเนี่ยถ้าคิดเป็นตัวเลขก็ประมาณ เกือบ 1,500,000 คดี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาจึงมีดำริที่จะแก้ไขกฎหมายกยศ เพื่อให้ ผู้ที่ถูกบังคับคดีแล้ว
ค่ะ
ผู้ที่ยังค้างชำระอยู่เนี่ยนะครับติดขัดอย่างไรเนี่ย ก็ให้สามารถที่จะเข้ามา แปลงหนี้ ตามเงื่อนไขใหม่เพื่อให้1ให้ลูกหนี้เขามีชีวิตตามปกติต่อไป
อื
ไม่
ม
ต้องติดคดี
ค่ะ
นะครับ2ก็คือ เพื่อให้เงินต้นเนี่ยมันกลับคืนมาสู่กองทุนกยศ เพราะว่า อันที่จริงผมไม่อยากพูดคำว่าลูกหนี้นะครับเพราะว่า
ค่ะ
กองทุนกยศเนี่ยไม่ได้คิดในเชิงธุรกิจ แต่คิดในเชิงที่ต้องการให้ลูกไทยหลานไทยเนี่ยนะครับได้มีโอกาสทางการศึกษา เท่าเทียมกัน
อืม
ในขณะที่รัฐเนี่ยยังไม่สามารถที่จะให้ประชาชนทุกคนเรียนฟรีได้หมดเนี่ยนะครับ ก็ถือกำเนิดกองทุนต่างๆขึ้นมาล่าสุดก็คือกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา
ค่ะ
ส่วนกยศเนี่ยก็เป็นกองทุนที่เกิดขึ้นมาประมาณ20ปีแล้วมีการแก้ไขกฎหมายครั้งล่าสุดเมื่อปี 2560 นะครับแล้วก็
ค่ะ
สินทรัพย์รวมของกองทุนกยศเนี่ยก็ประมาณเกือบ 400,000 ล้านบาท นะครับแล้วก็งบประมาณแผ่นดินที่รัฐ ใส่เข้ามาในกองทุนกยศเนี่ยรวมแล้ว20กว่าปีตั้งแต่ปี39ถึงปี60เนี่ยรวมประมาณ 470,000 ล้านบาท
อืม
นะครับก็ถือว่าเป็นปัญหามากทีเดียว
ค่ะ แล้วถ้า ในช่วงก่อนหน้านี้ที่ยังไม่มีพรบที่ยังไม่คิดว่าจะมีพรบฉบับนี้ออกมาปัญหาที่มันสะสมมาเพราะว่ายอดหนี้ค่อนข้างสูงทีเดียวมาโดยตลอดกยศเองเขามีการแก้ปัญหาเรื่องนี้ไปยังไงบ้างไหมคะ
เขาก็มีการแก้ปัญหานะครับโดยพยายามที่จะ ลดหย่อน ดอกเบี้ยให้มากที่สุด
อืม
กล่าวคือดอกเบี้ย ตามกฎหมายที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็คือไม่เกินร้อยละ 7.5 ต่อปี
ค่ะ
แต่ว่ากยศเขายืนยันกับกรรมาธิการว่า คิดจริงเนี่ยไม่เคยเกิน 1% ต่อปีแล้วในช่วง2ปีเนี้ย ช่วง 2-3 ปีที่เกิดปัญหาโควิดขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็คิดเพียง 0.01
อืมคือพยายามลดให้สุดๆค่ะ
ต่อปี นะครับแต่ว่าประเด็นเนี่ยมันไปหนักที่เบี้ยปรับ
อ
หรือืเงินเพิ่มในกรณีที่ผิดนัดชำระเนี่ยนะครับตามกฎหมายเนี่ยเขาเขียนไว้ค่อนข้างสูงก็คือว่า
ม
ร้อยละ 1.5 ต่อเดือน หรือร้อยละ 18 ต่อปี 18 ต่อปีนี่ถือว่าสูง
โอ้ สูงค่ะ
แม้ว่า เวลาคิดจริงเนี่ยเขาจะคิดไม่เกิน ร้อยละ 7.5 ต่อปีในช่วงระยะเวลาหลังแต่ว่ารุ่นแรกๆเนี่ยที่ถูกคิดร้อยละ 18 ต่อปีเนี่ยก็มีสูง
อืม
ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์การบริหารงานของกยศ รวมถึงมองว่าเอ๊ะ เงินเพื่อการศึกษาเนี่ยมันควรจะเป็นเงินลงทุนเพื่อสติปัญญาของประเทศของสังคมเนี่ยไม่ควรที่จะมาหากำไรกันตรงนี้
อืมอืม
นะครับก็ได้มีการ ประกอบกับมีคดีที่ค้างค้างอยู่และคดีที่ค้างค้างอยู่เนี่ยถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็ต้องบังคับคดี พอบังคับคดีเนี่ยมันก็ต้องเดือดร้อนใช่ไหมครับเดือดร้อนกับผู้ค้ำประกัน
อ่าใช่ค่ะ
ก็ต้องมีการยึดทรัพย์สินอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาใหญ่โตต่อไปแล้วที่สำคัญก็คือเงินมันก็ไม่กลับคืนสู่กองทุนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีการ แก้ไขกฎหมายโดยคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็เสนอร่างเข้ามา
ค่ะ
ร่างที่คณะรัฐมนตรีเสนอเนี่ยครับผมเล่าอย่างนี้ก็แล้วกัน
ค่ะได้เลยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการปฏิรูปใหญ่นะ
ค่ะ
เป็นการปฏิรูปใหญ่และเป็นการเปลี่ยนแปลงใหญ่หนึ่งก็คือ ลดดอกเบี้ย ลงมาเหลือไม่เกินร้อยละ 2ต่อปี จากเดิม 7.5 ร้อยละ
ค่ะ
7.5 ต่อปีไม่เกินนะฮะคำว่าไม่เกินร้อยละ
ค่ะ
2ต่อปีเนี่ยคือไม่คิดเลยก็ได้นะ
อ่า
2เบี้ยปรับเนี่ยลดลงมาเหลือไม่เกินร้อยละ 1ต่อปี
ค่ะ
คือไม่คิดเลยก็ได้นะ
ไม่คิดเลยก็ได้อ่า
แล้วก็เขียนไว้ว่าในกรณีทั่วไปเนี่ยนะครับไม่จำเป็นต้องมีผู้ค้ำประกัน เลย ยกเว้นว่ากรรมการกยศเขาจะเห็นว่ามีบางกรณีเฉพาะกรณีที่จำเป็นจะต้องมีผู้ค้ำประกันเนี่ยก็ให้พิจารณาเป็นเฉพาะกรณีไป
อื
แล้วก็ เขายังมีระยะเวลาปลอดหนี้หลังจากกู้ไปแล้ว จนสำเร็จการศึกษาเนี่ยนะครับ ประมาณ2ปี
ใช่หลังจากเรียนจบแล้วค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าเรียนจบแล้วต้องแจ้งนะว่าจบแล้วอะไรเงี้ยนะฮะก็
ต้องแจ้งหน่อย ค่ะค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นร่างที่เขาเสนอเข้ามาและที่สำคัญที่ผมอยากจะขออนุญาตพูดไว้เนี่ยนะครับ คนพูดกันน้อยก็คือว่า ในร่างของคณะรัฐมนตรีที่เสนอเข้ามาเนี่ยนะครับมีประเด็นที่ใหญ่มากอันหนึ่ง
ค่ะ
นะครับก็คือว่า จัดลำดับการตัดยอดหนี้ คือทุกวันนี้นะกฎหมายไม่ได้กำหนดนะว่า
ยังไงคะ ค่ะ
เวลาเราผ่อนชำระหนี้กับเจ้าหนี้เนี่ยนะ เจ้าหนี้เขาจะไปตัดยอดอะไรก่อน
อ๋อเพราะมันแล้วก็ดอกเบี้ย
เพราะมันมีทั้งเงินต้น ทั้งดอกเบี้ยและที่สำคัญคือเบี้ยปรับหรือเงินเพิ่ม
อ่าอ่าอ่า
นะ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยเจ้าหนี้ก็เลือกที่จะตัดค่าธรรมเนียมก่อน
ค่ะ
ค่าฟรีต่างๆนี่แหละค่าดำเนินการของเขาเนี่ย
อ่า ค่ะ
ต่อมาก็เบี้ยปรับ
อืม
คือเงินเพิ่มต่อมาถึงจะเป็นดอกเบี้ย
ดอกเบี้ย และถึงค่อยเห็นเงินต้น
เงินต้นเนี่ย ท้ายสุด
และเหลือนิดเดียวแล้ว
บางคนไม่ได้ตัดเลยอ่ะ
อ่าใช่
เคยมีการคำนวณไว้เนี่ยนะถ้าผ่อนชำระไปอย่างนี้เนี่ยนะแล้วไม่ตัดเงินต้นเลยนะจนอายุ100 กว่าปีก็ไม่หมด
โอ้โห
อันนี้มันก็เป็นประเด็นสำคัญ
ใช่เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาเรียกว่ากู้พอเริ่มกู้ได้มีสิทธิ์ในการกู้ก็กู้เลยจนถึงจบมหาวิทยาลัยเพราะฉะนั้นเงินมันจะสูงมาก
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นั้นกว่าจะผ่อนชำระหมด
เพราะฉะนั้นเนี่ยในร่างของคณะรัฐมนตรีเนี่ยที่เสนอเข้าสภาผู้แทนราษฎรในวาระที่1เนี่ยนะครับ
ค่ะ
จึงบรรจุหลักเกณฑ์การจัดลำดับการตัดยอดหนี้ใหม่เนี่ยสำหรับผมนะถือว่าสำคัญที่สุด คือเขียนไว้ใน มาตราหนึ่งเลยไม่ต้องเอ่ยชื่อมาตราก็แล้วกัน
ค่ะ
ในกรณีที่ผู้กู้ยืมเงินมีหนี้ค้างชำระทั้งต้นเงิน ดอกเบี้ยและเงินเพิ่ม เงินที่ผู้กู้ยืมเงินชำระ ให้นำไปหักต้นเงินเฉพาะส่วนที่ครบกำหนด ดอกเบี้ยและเงินเพิ่มตามลำดับ
ก็คือให้ตัดเงินต้นก่อน
ให้ตัดเงินต้นก่อนแล้วไปตัดดอกเบี้ย
ซึ่งนั่นหมายถึงว่ากยศจะต้องคำนวณในแต่ละเดือนว่าต้องมีเงินต้นเท่าไหร่ไปตัดก่อนเหลือเท่าไหร่ค่อยไปตัดสัดส่วนอื่นตามลงมา
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ อันนี้มันจะทำให้ ผู้ที่ กู้ยืมไปเนี่ยนะครับเงินต้นลดลงตลอดคุณยิ่งชำระเนี่ยเงินต้นยิ่งลด
ใช่ อืม
นะครับอันนี้เนี่ย ผมเห็นว่าอันนี้เป็นหลักเกณฑ์ที่เป็นประวัติศาสตร์ของกฎหมายไทยที่จะมีเขียนขึ้นไว้เป็นครั้งแรก มันไม่ได้มีผลเฉพาะกับ กฎหมายกยศเท่านั้น
ค่ะ
แต่มันมีผลที่จะเป็นตัวอย่างสำหรับนำไปแก้ไขกฎหมายฉบับอื่นหรือระบุไว้ในกฎหมายฉบับอื่นว่า กรณีกู้ยืมเงินเช่นนี้เนี่ยเวลาลูกหนี้มาชำระหนี้ในแต่ละงวดเนี่ยจะต้องไปตัดเงินต้นก่อนนะ
อ่า
ถึงตามมาด้วยดอกเบี้ยถึงตามมาด้วยเงินเพิ่ม
ค่ะ เงินเพิ่มอื่นๆอืม
อันนี้สำคัญมาก เราพักตรงนี้ไว้ก่อน
ค่ะ
สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยพิจารณา แล้วในชั้นวาระที่
วาระที่สองอะค่ะ
2 ในสภาเนี่ยก็มีการแก้ไขเป็น ไม่มีดอกเบี้ยเลย
อ่าใช่
ดอกเบี้ย 0% ไม่มีเบี้ยปรับเลย
ค่ะ ไม่คิดด้วย
ไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันโดยสิ้นเชิง
อือหือ
ในทุกกรณี แล้วก็มีระยะเวลาปลอดหนี้2 ปี ตายตัวโดยที่ไม่ต้องแจ้งเลย นะครับ
คือใช้ชีวิตได้ตามปกติไม่ต้องบอกว่าเธอทำงานหรือยังหรือไม่ทำงาน
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ดีนะแต่ว่าสิ่งที่เป็นผลข้างเคียง
ค่ะ
ของการแก้ไขของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย พอไม่มีดอกเบี้ยไม่มีเบี้ยปรับแล้วเนี่ยนะครับไอ้มาตราสำคัญที่สุดที่ผมยกขึ้นมาคือการจัดลำดับการตัดยอดหนี้
ค่ะ การตัดยอดค่ะ
ที่ลูกหนี้ชำระเข้ามาเนี่ยนะถูกตัดไปด้วย
ไม่ได้พูดถึงประเด็นนี้
มันถูกตัดไปเพราะว่าเป็นเทคนิคในการเขียนกฎหมายไงเพราะว่าในเมื่อ
อืม
ไปตัดดอกเบี้ยตัดเบี้ยปรับออกเสียแล้วเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาจัดลำดับว่าจะตัดยอดหนี้ยังไงเพราะว่าไม่มีดอกเบี้ยให้หัก
ใช่ก็มีแต่เงินต้นเท่านั้น
ไม่มีเบี้ยปรับให้ต้องหัก
อ่า อ่า
โอเค สำหรับกฎหมายกยศเนี่ย มันไม่มีปัญหาเพราะว่าไม่มีดอกเบี้ยไม่มีเบี้ยปรับอยู่แล้วก็จริง
ค่ะ อืม
แต่มันจะส่งผลเสียหายในการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนรวมโดยภาพรวมของประเทศไทยว่าเราก็ไม่มีกฎหมายต้นแบบ
อืม
ที่
อืม
ระบุไว้ชัดเจนว่าจากนี้ไปนะการชำระหนี้ของลูกหนี้ในแต่ละงวดเนี่ยจะต้องนำไปหักเงินต้นก่อนนะ อันนี้ประเด็นนี้ก็สำคัญมากนะครับ
นั่นหมายถึงว่าโดยสรุปแล้วจากที่ร่างของครม.เข้าไปในสภาผู้แทนราษฎรมันมีการปรับเปลี่ยนอย่างที่บอกเพราะฉะนั้นหลักการสำคัญของเขาก็คือปลอดดอกเบี้ย
ครับผม ครับ
ปลอดค่าปรับไปด้วยถ้าผิดนัดชำระ
ครับ ครับ
ผู้ค้ำประกันไม่ต้องมีเลยไม่ต้องมีภาระใครจะต้องมารับผิดชอบ
ไม่ต้องมี ครับ
ในช่วงระหว่าง2ปีที่เราเคยทำหลังจากจบการศึกษาไม่ต้องแจ้งก็ได้
ครับ
โอ้แล้วที่สำคัญอีกอย่างที่ทุกคนแบบว่าหุย ฮือฮากันมากคือมันมีผลย้อนหลังด้วยนะสิคะ
ใช่ครับมีผลย้อนหลังไงเพราะว่าคืออันนี้ร่างของคณะรัฐมนตรีก็มีผลย้อนหลัง
อ่า อ่า
คราวนี้ร่างของสภาผู้แทนก็มีผลย้อนหลัง
อ่า ค่ะ
คราวนี้เราคิดง่ายๆแบบชาวบ้านชาวบ้านแบบมนุษย์ทั่วไปอะ
ค่ะ
นะฮะว่าสมมุติเราเป็นหนี้กองทุนกยศอยู่เนี่ย แล้วเราอยู่ระหว่างการถูกบังคับคดีหรือเรายังไม่ได้จ่ายหนี้จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ เราเห็นแล้วว่าร่างกฎหมายของสภาผู้แทนราษฎรมันไม่มีดอกเบี้ยไม่มีเบี้ยปรับไม่ต้องมีผู้ค้ำประกัน
อืม
มีระยะเวลาปลอดหนี้2 ปี แล้วก็มาแปลงหนี้ใหม่เนี่ย ใช้เวลา15 ปีได้อีกเนี่ยนะครับ มันจะออกมาอยู่แล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นขณะนี้ถึงเรามีเงินเราก็ไม่ชำระไง เพราะถ้าเราชำระไปตอนนี้เนี่ยเรามีดอกเบี้ยเรามีเบี้ยปรับเรามีผู้ค้ำประกัน
อ่า อ่า ใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นก็รอกฎหมายออกดีก่อนดีกว่าเพราะว่ากฎหมายใหม่ออกมามีผลย้อนหลังไง
รอก่อน ใช่
อันนี้ครับ
อ่า
พอดีกับเป็นเรื่องที่ จังหวะระยะเวลาเนี่ยช่วงนี้มันก็ใกล้จะสิ้นอายุของสภาผู้แทนราษฎร
อืม
และขั้นตอนการพิจารณาเนี่ยเมื่อมาถึงวุฒิสภาเนี่ยขั้นตอนการพิจารณากฎหมายเนี่ย วุฒิสภามีเวลาพิจารณาให้เสร็จภายใน30วันคือจบ30พฤศจิกายนนี้
ค่ะ
ต่ออายุได้อีกไม่เกิน30วันคือไม่เกิน30ธันวาคมต้องเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
ภายในสิ้นปีนี้
ทีนี้สมมุติเราไปแก้ไขของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเราก็ต้องส่งกลับสภาผู้แทนราษฎรสภาผู้แทนราษฎรเขาก็ต้องลงมติว่าจะเห็นด้วยกับการแก้ไขของวุฒิสภาหรือไม่ ถ้าเขาไม่เห็นด้วยก็ต้องตั้งกรรมาธิการร่วม
อืม
ถ้าตั้งกรรมาธิการร่วมขึ้นมา ก็ต้องใช้เวลาอีกระยะเวลาหนึ่ง
พอสมควรเลยทีเดียว
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเรื่อง ท้าทายอยู่พอสมควรทีเดียวว่า เอ๊ะเวลามันจะทันหรือไม่
อืม
นะครับถ้าเวลาไม่ทันผลเสียหายที่จะเกิดขึ้นก็คือว่า จาก การที่กยศ.ประสบปัญหามีผู้มาชำระเงิน น้อย ยิ่งมีวี่แววของกฎหมายฉบับนี้ที่จะเป็นการกู้ยืมในวิถีใหม่ที่ไม่มีดอกเบี้ยไม่มีเบี้ยปรับไม่มีผู้ค้ำประกันเนี่ยนะครับ คนยิ่งชำระน้อย
ใช่
คนยิ่งต้องรอกฎหมายใหม่
ค่ะ
ทีนี้ถ้าวุฒิสภา จะแก้ให้กลับไปเป็นมีดอกเบี้ยมีเบี้ยปรับ ไม่ว่าจะต่ำลงเท่าไหร่อย่างไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับ วุฒิสภาก็ต้องมีหน้าที่ที่จะชี้แจงต่อพี่น้องประชาชนว่าเหตุผลของเราคืออะไร
อืม
ซึ่งในขณะนี้เนี่ยนะครับก็กำลังอยู่ในการพิจารณาของกรรมาธิการที่มี ครูหยุยคุณลบตังคณานุรักษ์เป็นประธานกรรมาธิการแล้วก็รอให้ครบกำหนดการแปรยติหรือการขอแก้ไขของสมาชิกซึ่งจะครบกำหนดในวันพรุ่งนี้
ค่ะ อ๋อ
วันพฤหัสบดีแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะพยายามพิจารณาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะแถลงเป็นระยะระยะเพื่อหวังว่า อยากให้สภาผู้แทนราษฎร ได้เข้าใจมิติในการพิจารณาของวุฒิสภา อยากให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจมิติในการพิจารณาของวุฒิสภาว่า สาเหตุถ้าเผื่อว่าเราจะแก้ไขเนี่ย
ค่ะ
เราแก้ไขด้วยเหตุผลอะไร
อืม
ผมยืนยันนะครับว่าวุฒิสภาเนี่ยกรรมาธิการเนี่ยพิจารณาว่า เรื่องนี้เราไม่ได้พิจารณาว่าเป็นกองทุนในเชิงเศรษฐกิจเหมือนกองทุนอื่นๆทั่วไปกยศ.ไม่ใช่สถาบันการเงินนะครับ แต่ว่ากยศ.เนี่ยเป็นกองทุนขออนุญาตยืมคำพูดของลูกหนี้กยศ.ที่เขารวมตัวกันเป็นสหภาพมาว่า เราไม่มองว่าเป็นลูกหนี้
ค่ะ
เรามองว่าเป็นลูกหลาน
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องแก้ปัญหาอย่างลูกหลานไม่ใช่ลูกหนี้
อืม
แต่อย่างไรก็ตามขออนุญาตเพิ่มขึ้นมาว่า เราก็ต้องไม่มองเฉพาะลูกหลานในปัจจุบัน แต่เราต้องมองลูกหลานในอนาคต
อนาคตอืม
หรือลูกหลานของลูกหลานปัจจุบันด้วย
อืม
ว่า กยศ.เป็นกองทุนหมุนเวียน ผู้กู้เก่า ชำระเข้ามาก็ให้ผู้กู้รุ่นใหม่ต่อทุนไป
ชำระ ต่อทุนให้ผู้กู้ใหม่ไป อ่า
นะครับ อันนี้ก็คือเป็นมิติหนึ่งที่
ค่ะ
เพื่อลูกหลาน และรวมถึงลูกหลานในอนาคตเป็นสำคัญด้วยสองก็คือ กรรมาธิการคงไม่มาถกเถียงกันว่า รัฐควรจะให้การศึกษาฟรีทุกระดับแก่พี่น้องประชาชนหรือไม่
อืม
ผมเชื่อว่าทั้งคุณทั้งผมทั้ง
ค่ะ
ท่านผู้ชมเนี่ยนะฮะอยากได้
เพราะก็มองว่ามันควรเป็นสวัสดิการสิ
ใช่ แต่ว่า
เออส่งเสริม
ถามว่ามันเป็นไปได้หรือไม่ ถ้าเป็นไปได้ มันก็ต้องเป็นเรื่องนโยบายของรัฐบาล
ค่ะ
เป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญที่จะต้องบัญญัติไว้
อืม
เป็นอีกกรณีหนึ่ง ในขณะนี้เนี่ยเรากำลังพูดกันในบริบทของการ แก้ปัญหา แก้กฎหมายกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา เราก็ต้องมาพิจารณาผลดีผลเสียว่า ชีวิตคนเราเนี่ย โดยเฉพาะ ลูกหลานเราที่เป็นหนี้กยศอยู่เนี่ยนะครับ เมื่อเขาจบออกมาแล้วเขายังไม่มีงานทำก็แล้วไป ถ้าเขามีงานทำแล้ว ถามว่าในชีวิตคนเราเนี่ย เขามีหนี้ตัวเดียวหรือเปล่า ไม่ใช่แน่
ไม่แน่นอน
หนี้ผ่อนบ้าน
ใช่
หนี้ผ่อนรถ
อ๋อ
หนี้แม้กระทั่ง
บัตรเค
บัตรเครดิตอะไรต่ออะไรเนี่ย
รดิต อีกเยอะแยะมากมาย
คราวนี้ ถ้าจะต้องเลือกจัดลำดับการชำระหนี้ไปถามกูรูที่ไหนนะเขาก็ต้องบอกว่าให้เลือกชำระหนี้ที่มีต้นทุนสูงกว่าก่อน
ใช่ค่ะ
หนี้ที่มีดอกเบี้ยหนี้ที่มีเบี้ยปรับ สรุปแล้วในที่สุดเนี่ยหนี้กยศจะเป็นลำดับสุดท้าย
ที่เขาเลือก
ที่ลูกหลาน
จะชำระ
จะเลือกชำระ
อืม
เพราะ หนี้ทุกประเภทในโลกนี้หรือในประเทศนี้เนี่ยเป็นหนี้ที่มีดอกเบี้ยมีเบี้ยปรับทั้งสิ้น
อืม
เพราะฉะนั้น ปัญหานี้เนี่ยก็ควรคิดดูแล้วนอกจากนั้นก็คือว่า แล้วถ้าเผื่อไม่มีดอกเบี้ยไม่มีเบี้ยปรับเลยไม่ว่าจะต่ำแค่ไหนเนี่ย มันจะเกิดความแตกต่างยังไงกับคนที่มีวินัย ของตัวเอง มีหนี้แล้วใช้หนี้ กับคนที่ มีหนี้แล้ว ไม่ใช้ไม่ใช่เพราะท่านไม่มีวินัยแต่อาจจะเป็นเพราะท่านก็มีหนี้รายอื่นอยู่หรือว่าท่านยังไม่มีงานทำอะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะฮะสรุปแล้วเนี่ย สังคมหรือกฎเกณฑ์เนี่ย เราไม่มีรางวัลสำหรับคนที่มีวินัยเลยหรือ
อืม
ถ้าไม่มีรางวัลเลยทุกคนก็ ก็ไม่จำเป็นต้องเร่งไง
ใช่ค่ะ
และในที่สุดเนี่ยกยศก็จะประสบปัญหาหนักไปกว่านี้แล้วก็ต้องกลับมารับ เงินอุดหนุนจากงบประมาณแผ่นดินหลังจากที่หยุดไปแล้ว5ปีอันนี้มันก็เป็นภาพรวมที่ต้องพิจารณากันให้รอบด้านครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้าเราจะมาคุยกันต่อเพราะว่าประเด็นที่ท่านเปิดเอาไว้ก็คือว่าเอ๊ะถ้ากองทุนไม่มีดอกเบี้ยอะไรทั้งหลายเข้ามามันกระทบมากน้อยขนาดไหนนะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกันในช่วงหน้ารวมไปถึงพรบฉบับนี้จริงๆแล้วแก้ปัญหาได้จริงหรือไม่ช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อค่ะ